คือตอนเงินคนจนกับเบิดหรอ อะ ได้ไปหาบางเทวดามันลูกจะเทียบอ่ะ
บ่จ้ะ
ฮะ ก็บอกไปหามันแน่มันไปเรื่องเรียนลงหลอกบ่มันจีจบบ่
มันไปอยู่
นี่มันว่ามันสิไปเรียนหยังล่ะบัด
บ่รู้
โอ้ ตุลนาย
หาความหามาอีกก็จะเสียมาเย็นไปด้านด้านอย่างนี้ แต่เนี่ยเด็กหน่อยไปหน้าก็ได้เริ่มโตเลยบ่มี
อ้าวต่อไปตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้า วันอังคารที่แปดเดือนตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นหกค่ำ เดือนสิบเอ็ด ปีมะโรง ยะถาให้ผีสัพพี่ให้คน อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้ง อากาศเป็นสีหนาวหนาวไว้ๆหรอกเกิน เป็นขึ้นเป็นสีเย็นๆเขาฤดูหนาวเด้อ เตรียมเสียกันหนาวตัว อ้าวตรวจน้ำบัดนี้ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง อิวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามะเน โชติระโส ยะถา วิวัฒนตุสัพพะโลโค เวนัสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุ ภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒ ปัจจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังปฏิสังขโยนิโสปินทาปาตังปฏิเสวามิ วาทวายานามาทายานามันทนายานาวิโภสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสาทิติยายาปนายา
เอหิสุมาระติยาพระมหาริยานุภามายา
อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโลจาติ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวะ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันตทานิมยังพันเต อาพุชามะภะหุกิจา
ยะสถานิตุมหิกรังมัญญทา เอวังโหตุขอผลปรารถนาญาติโยมจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเถิด อ้าวอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้งอยากได้หาวดู <laughs>